วันนี้ไม่มีเรื่องสลดใจอยู่เรื่องหนึ่งที่มหาสารคามนะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้3คนพ่อแม่ลูกตายหมดนะครับในหนองน้ำโดยจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะครับนี่คือตรงบริเวณหมู่บ้านซองแมวเป็นหนองน้ำประจำหมู่บ้านอยู่ในตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนี่คือตอนวินาทีเขาไปกู้ศพ3พ่อแม่ลูกนะครับซึ่งจมน้ำลงไปในหนองน้ำเพราะตรงนี้มันเป็นริมตลิ่งแล้วคาดการว่าฝ่ายแม่น่าจะลื่นลงไปก่อนพ่อกับลูกตามลงไปช่วยสุดท้ายตายหมด3ศพวินาทีที่เอาศพขึ้นมาถึงบนฝั่งคุณผู้ชมครับปรากฏว่าญาติมาเจอญาตินี่แทบลมจับเลยนะฮะตอนที่เห็นร่าง
เกี่ยวกับว่าเทียน คือกันแกล้งกันแค่น้อง ไอ้เอ้ยไปกับบอกไปนะเจ้ากับบอกไปไปบอกที่กันนะ มาชัวแต่นอนหลังเอ้ยและผมได้บ้านก็บอกเพิ่นก็ได้บอกพี่บอกน้องก็ได้
ชมครับนี่คือน้องคนตายนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยวันนี้จากเหตุการณ์ที่ทางญาติเดินทางเข้าไปเจอศพของทั้ง3ท่านคนที่1เลยก็คือคุณจำรัดคาดการณ์ว่าเธอลงไปหาปลาก่อนแล้วเธอถลายลงไปริมตลิ่งหลังจากนั้นครับสามีก็คือคุณเรืองฤทธิ์กัดภูวดลซึ่งเป็นลูกวัยประมาณ18ปีทั้งสองคนลงไปช่วยสุดท้ายเข้าใจว่าน่าจะลงไปแล้วเนี่ยน่าจะหมดแรงเพราะถ้าคุณผู้ชมเห็นจากหนองน้ำประจำหมู่บ้านมันกว้างนะฮะแล้วเข้าใจว่าน่าจะลงไปจุดที่ลึกสุดสุดท้ายทั้ง3คนพ่อแม่ลูกตายหมดนะครับล่าสุดเนี่ยตอนที่นำร่างของทั้ง3คนขึ้นมาเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณละมุนนะครับเป็นชาวบ้านซองแมวคุณละมุนเล่าให้เราฟังบอกว่าตอนแรกตัวเองเดินทางมาตรงจุดนี้เห็นรถพ่วงจอดอยู่ริมตลิ่งก็แปลกใจบอกเอ๊ะรถพ่วงใครมาจอดอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ได้ดับรถตัวเองก็เลยเดินดูริมตลิ่งนี่ความช่างสังเกต แล้วเขาบอกว่าเขาเจอรองเท้าวางอยู่ตรงริมตลิ่ง2คู่เลยคิดว่าเอ๊ะหรือมีคนอยู่ในน้ำเลยไปตามชาวบ้านบอกให้มาช่วยกันหาหน่อยจนมีชาวบ้านบอกเฮ้ยมันมีพ่อแม่ลูกมาหาปลาตรงนี้อยู่หรือเปล่าชาวบ้านบอก ไม่มีแล้วเหรอนี่แล้วเจอถังปลา
ค่ะ
ปรากฏคุณลุงก็เลยเดินดูว่าเจอ3พ่อแม่ลูกหรือเปล่าปรากฏว่าไม่เจอเลยบอกสงสัยน่าจะเป็น3พ่อแม่ลูกน่าจะอยู่ในน้ำสุดท้ายเลยแจ้งกู้ภัยแล้วเจอศพจริงๆฮะ
เต้าจอดอยู่นี่ เรารถมารับเครื่อง รถเนี่ยมารับเครื่อง เลยพากันว่ารถผู้ใดถามกันเท่านึงอีก รถผู้ใดว่าซั่นว่า เลยว่าเลยพากันถามไปเอิ้นคนมาเบิ่งดู มันผู้ใดรถผู้ใดว่าซั่นเว้ากันบัดนี้เลยมา ขึ้นมา เลี้ยวหาคน เดี๋ยวไปเลยว่าเห็นเมีย สิลอยขึ้นมา อยู่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ย
ผมครับนี่คือคุณลุงนะฮะที่มาเจอศพขณะเดียวกันวันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยเนี่ยนะฮะกับทางด้านหลานเขยก็คือคุณธงชัยบุญรุ่งคุณธงชัยบุญรุ่งก็บอกกับเราเหมือนกันเนี่ยนะครับบอกว่าจริงๆแล้วตอนเกิดเรื่องวันนี้เลยก่อนจะมาเจอ3ศพก็มีคนเห็นว่าตอน8
เลย
โมงเช้ารถไถนายังติดเครื่องอยู่ที่ริมตลิ่งแล้วก็เจอรองเท้าวางเอาไว้ศพแรกก็คือศพของคุณจำรัดซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับถูกงมขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นจึงไปงมเอาลูกชายวัย19กับสามีของคุณจำรัดขึ้นมาความน่าตกใจก็คือว่าเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนก็มีคนตาย3ศพ
มันติดเชียงอยู่ครับ
อ๋อติดเครื่องอยู่พร้อม8 โมงเช้านี่นะ
ครับครับที่จับอยู่นี่แหละ
โอ้
แล้วบัดนี้ก็เลยคนก็เลยผู้มันคนละเอิญว่ามันไปเก็บผักฟังข้างนั้นมันบัดว่าเบิ่งฟังข้างนี้บัดเห็นตะเกือบ
อ๋อเข็นเกือบ
บ่ ทันโดนผู้หญิงมึงก็ลอยขึ้น
โอ้
แต่ว่าผู้ลูกก็พอบ่ทันลอย
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เองหลังจากเกิดเรื่องผู้เสียชีวิตทั้ง3ศพเนี่ยนะฮะเป็นพ่อแม่ลูกกันหมดเราเดินทางไปที่งานศพนะครับวัดบ้านซองแมวภาพที่สะเทือนใจก็คือเขาเอาโลงนะฮะทั้ง3พ่อแม่ลูกตั้งเรียงกันเลยวันนี้ครับผู้ชมครับเห็นบอกว่ามีนายอำเภอและผู้ที่เกี่ยวข้องเดินทางเข้าไปไว้อาลัยกันเนี่ยเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในอำเภอบรบือนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากทราบว่า3คนพ่อแม่ลูกเสียชีวิตก็เดินทางไปร่วมแสดงความไว้อาลัย ขณะที่บ่อแห่งนี้ที่ผมบอกคุณผู้ชม4 ปีที่แล้วเคยมีคนตาย3ศพแต่ถ้าย้อนไปทั้งหมดบ่อฮะจุดเกิดเหตุ ย้อนไปในเวลา7 ปีจุดตรงนี้เนี่ยเห็นบอก 7-8 ปีตายแล้วทั้งหมด7ศพนะฮะ7ศพด้วยกันแล้วล่าสุดก็คือวันนี้ที่เป็น3พ่อแม่ลูกทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณประพันธ์เป็นเพื่อนบ้านของคนตายทั้ง3คนคุณประพันธ์ว่ายังไง
บอกว่าไม่เคยเห็นว่าจะมีการจมน้ำตายกันแบบยกครัวแบบนี้ แต่เท่าที่พูดคุยกันในหมู่บ้าน คงจะมีการใช้กองฟืนในการเผาค่ะ พร้อมกันทั้ง3ราย เพิ่งเคยเกิดขึ้น แต่มุมหนึ่งเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
เพราะครั้งก่อน4 ปีที่แล้วก็3ศพแล้วย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะประมาณ
ค่ะ
7-8 ปีรวมกันเสร็จแล้วก็คือ7ศพแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกดันมาตายตรงกันเลยแล้วบ่อดูจริงใหญ่มากคือเข้าใจว่าน่าจะเผากลางแจ้งก็คือใช้ปืนนะครับสำหรับ3พ่อแม่ลูก
ค่ะ
มาตายแบบนี้ตายหมู่บ่เคยเห็น เกิดมาเขาได้เห็นนี่แหละก็เรียกว่าขี่เผาขี่หยังนี่แหละเผาพร้อมกัน ครับแต่เห็ด เมนนี่เห็ดเอาฟืนเอาครับเอาฟืนเผาพอมันเมนมันก็อันเดียว ถึงมันใกล้สงกรานต์เลยเห็ดว่าได้ ต้องใส่ จอนฟ้อนแบบสมัยเก่านะ ฟืนเผาที่มันบ่เคยเห็นจังซี่นะมันก็เลยบ่รู้จักว่าเพิ่นสิทำหรือบ่ทำบ่เคยเห็น
คุณผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ